Top 10 ขอบเวทีวันนี้ขอเสนอ 10 อันดับแมตช์น่าสนใจของโรมันเรน แมตช์แรก smackdown สิงหาคมปี 2019 โรมันเรนเจอกับบัดดี้เมอร์ฟี่ เรื่องราวในตอนนั้นคือโรมันเรนโดนลอบทำร้ายอย่างวัวตายควายล้ม ในตอนนั้นเองโรมันเรนยังงงเป็นไก่ตาแตกแหวกว่ายตามหาคนร้ายในกลุ่มนักมวยปล้ำแต่พี่แกมาเจอเมอร์ฟี่กวนตีนเข้าบอกข้องใจอะไรนักหนาน่ารำคาญพี่โรมันก็เลยซัดหน้าไปหนึ่งดอกก่อให้เกิดแรงแค้นมีแรงบันดาลใจซัดหน้ากันต่อไปอย่างเป็นทางการ ในแมตช์นี้บัดดี้เมอร์ฟี่สู้ได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันสูสีคู่คี่กับแนวหน้าของสมาคมหลังจากระฆังสั่นส่งสัญญาณเริ่มแมตช์เมอร์ฟี่ก็แจกเข่าให้แดกกระแทกหน้าโรมันไปเต็มๆแต่ในจังหวะที่ย่ามใจในความได้เปรียบก็เรียบร้อยโดนมหาเทพโรมันจับฟาดกับโต๊ะผู้บรรยายนอนพะง่าพะง่าไปเมอร์ฟี่กลับมาดีดดิ้นอีกครั้งและดูเหมือนจะได้เปรียบแต่มหาเทพบอกว่าจะฝันมึงก็นอนซะก่อนนะเลยจับฟาด powerbomb ลงไปอีกทีหนึ่งจนหายใจไม่ออกในตอนท้ายเมอร์ฟี่แจกลูกเด็ดหมัดเข่าศอกเข้าไปหวังเผด็จศึกพิชิตชัยชนะแต่สุดท้ายชิบหายโดน Superman Punch ข้างเวทีตามด้วย spear อีกดอกตัวแทบขาดสีข้างถลอกจนกดนับ3แพ้ไป 2. Raw พฤษภาคมปี 2017 โรมันเรนเจอกับเซธโรลินเรื่องราวในตอนนี้คือทั้งคู่ต้องไปสู้กันในแมตช์5เศร้าศึก Extreme Rules ในปี 2017 ผู้ชนะจะได้ชิงแชมป์กับบร็อกเลสเนอร์แต่เคิร์ตแองเกิลผู้จัดการ Raw ในตอนนั้นบอกว่าพวกมึงจะเป็นทีมเดียวกันไม่ได้เพราะฉะนั้นไปซัดหน้ากันก่อนเพื่อทำลายความเป็นทีมทั้งสองบอกขอมาก็จัดให้ยังไงกูก็ไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วในตอนแรกเซธกะว่าจะใช้ความเร็วเป็นข้อได้เปรียบแต่โรมันบอกว่ากูแรงเยอะกว่าอย่ามาเก่าแถวนี้ซัดหน้าเซตหงายท้องลงไปพี่โรมันแกก็เหมือนจะรีบมีธุระจะจบแมตช์ซะตั้งแต่ต้นเซตบอกมือจะบ้าแล้วยังไม่คุ้มค่าตั๋วคนดูเลยเตะหน้าไปหนึ่งดอกพร้อมกระโดดอัดน้องหมาลงไปหนึ่งทีเซตโรลินบอกว่ามึงอัดกูอยู่คนเดียวขอกูอัดคืนบ้างพุ่งใส่โรมันเลนข้างเวทีหมอบกระแตตุ๋ยไปหลังจากโรมันเลนเด๋อด่าเอาหน้าผากชนบันไดเหล็กเซตก็กระโดดลงมา frog splash อัดจนตัวงอถึงแม้จะโหดกระโดดโคตรสูงแต่โรมันยังอึดถึกทนไม่ยอมแพ้ง่ายๆยกไหล่ขึ้นมาตอนนับ2สุดท้ายเซตทนไม่ไหวจะใส่ Phoenix Splash แต่โรมันหลบพร้อม spear เข้าไปเต็มดอกเซตนอนกองให้กดนับ3ไปแมตช์ที่3 TLC ปี 2015 โรมันเลนเจอกับเชมัสเรื่องราวของคู่นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมหาเทพโรมันเรนได้แชมป์ใน Survivor Series แต่พี่เผือกเหงือกขาวเชมัสก็เข้ามา cash in โดยใช้กระเป๋า Money in the Bank ทั้งคู่มีเรื่องราวระหองระแหงกันมาตลอดจนสุดท้ายก็มา rematch ใน TLC กติกาของแมตช์นี้คือทั้งสองคนจะต้องดิ้นรนปีนขึ้นไปบนบันไดเหล็กเพื่อที่จะหยิบเข็มขัดแชมป์ลงมาตัวแมตช์เริ่มจากเชมัสเอาบันไดทักทาย high five ใส่โรมันเรนไปดอกหนึ่งต่อด้วยการจับโรมันเรนฟาดโต๊ะไปอย่างแรง จนทำเอาโรมันเรนนอนตาค้างไม่ยอมกลับบ้าน ต่อมาเชมัสเอาบันไดมากางหวังจะขึ้นไปเก็บเข็มขัดแชมป์ แต่โรมันเรนผลักบันไดให้ล้มลงไป เชมัสบอกมึงอยากได้มากนักใช่ไหมก็เลยเขวี้ยงบันไดใส่เข้าไปหนึ่งดอก โรมันบอกว่ามึงให้บันไดยาวกูกูให้บันไดเหล็กมึงไปก็แล้วกัน ตอนสุดท้ายเชมัสกำลังจะคว้าเข็มขัดแชมป์ แต่ท่านมหาเทพโรมันเรนก็กระโดดขึ้นมา Superman Punch จนเชมัสตกลงไปฟาดกับโต๊ะ ในจังหวะที่โรมันกำลังได้แชมป์ดันมีสองหน่อเข้ามาป่วน จนสุดท้ายโรมันโดน Brogue Kick ร่วงลงไปนอกเวที และพี่เผือกเหงือกขาวก็กระชากเข็มขัดป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่ 4 Summer Slam ปี 2014 โรมันเรนเจอกับแรนดี้ออร์ตัน เรื่องราวของคู่นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อสัตว์ประหลาดจอมขี้เกียจอย่างบร็อกเลสเนอร์ถือแชมป์เอาไว้ถึง 2 เส้น โรมันเรนกับแรนดี้ออร์ตันเลยต้องลุกขึ้นมาสู้กันเพื่อสิทธิ์ในการชิงแชมป์ แมตช์นี้ตอนแรกดูพี่แย้แรนดี้ออร์ตันจะเอาชนะไปได้ด้วยความเก๋า แต่เจอความสดใหม่ที่เหมือนปลาแซลมอนที่เพิ่งแล่เข้าไป พี่แย้ก็เลยแย่เหมือนกัน แมตช์ดำเนินไปจนมหาเทพโรมันเรน Samoan Drop พี่แย้ลงมาจากเชือกเส้น 2 เล่นเอาร้องคางบางระงมดมหาของไม่เจอ ตอนท้ายๆพี่แย้จะ RKO แต่มหาเทพหลบได้จะ spear สวน แต่ก็โดน RKO แบบหนีเสือป่าจระเข้เข้าไป แม้ท่าจะแรงแทบตายแต่มหาเทพยังกระตุกไหล่เอาตัวรอดออกมาได้ พี่แย้โมโหจัดจะใช้ท่าก้นกุฏิอย่างเตะกะโหลกชะโงกดูเงา แต่โรมันเรนก็สวนด้วย spear และกดนับ 3 ไป คู่ที่ 5 SmackDown เดือนธันวาคม ปี 2020 โรมันเรนเจอเควินโอเว่น เรื่องราวของคู่นี้ลากยาวไปถึงขั้นด่าพ่อล้อแม่ปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วกันเลยทีเดียว โรมันเรนที่กลายเป็นท่านหัวหน้าเผ่าเจ้าของโต๊ะที่กำลังสร้างครอบครัวที่ยิ่งใหญ่และห้ามใครมาหยามเหยียด กับเควินโอเว่นที่เป็นนักสู้ที่ต่อสู้เพื่อครอบครัวอย่างปากกัดตีนถีบไม่มีถอย ทั้งคู่ด่าทอสาบแช่งกันอยู่นาน แมตช์ที่จะชำระหนี้เอาตีนล้างปากก็มาถึง แมตช์นี้ปล้ำกันในกรงเหล็กหวังจะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง แมตช์นี้ดูท่านหัวหน้าเผ่าจะปล้ำแบบสบายคลายร้อนนอนรอรับตังค์แต่เกมพลิกหลังจากที่เควินโอเว่นเอาหมาออกจากปากท่านหัวหน้าเผ่าโดยการ clothesline เข้าไปจังๆ เล่นเอาลูกกระเดือกไหลย้อนขึ้นสมอง เท่านั้นยังไม่พอยังตามด้วย Cannonball อัดเข้าไปอีกดอก เล่นเอาลูกตาแทบจะไหลมารวมกันอยู่ตรงกลาง ทั้งคู่อัดกันอย่างเอาเป็นเอาตายคล้ายกับว่าใครแพ้จะต้องไปเฝ้ายมบาลก่อนเลย จนตอนสุดท้ายท่านหัวหน้าเผ่าคิดว่าชนะแน่ๆ spear ใส่เควินโอเว่นแต่ไถลอัดเข้าไปเต็มๆกรงเหล็ก ต่อด้วยโดน stunner อีกทีจนหงายท้องไป เควินโอเว่นกำลังจะหนีออกจากกรงเพื่อเข็มขัดแชมเปี้ยน แต่พอแง้ประตูก็เจอเจ้าเจอูโซโผล่มา ล็อกแขนด้วยกุญแจมือ เปิดทางให้ท่านหัวหน้าเผ่าเอาชนะไปอย่างง่ายดาย แมตช์ที่ 6 Royal Rumble ปี 2021 โรมันเรนเจอกับเควินโอเว่น หลังจากที่ท่านหัวหน้าเผ่าเอาชนะเควินโอเว่นไปในแมตช์กรงเหล็กเรียบร้อยแล้ว ก็หันมาหาเรื่องยียวนกวนประสาทกับอดัมเพียสหวังจะกระทืบคนแก่วัยแม่บ้านให้กองลงแทบเท้านอนร้าวอยู่ใต้ตีน แต่อดัมเพียสก็มีลูกเล่นคล้ายคนแก่แกล้งเจ็บตามสมควรวัยชราและหาคนมาปล้ำแทน ผู้มีความแค้นหาใช่ใครที่ไหนเควินโอเว่นเจ้าเก่าในใจคุณนี่เอง แมตช์นี้หนักกว่าแมตช์แรกอย่างเห็นได้ชัดโดยไม่ต้องสงสัย ความโกรธแค้นแรงพยาบาทแม่งมากขึ้นกว่าทุกที ทั้งสองคนทัวร์กันไปตามที่ต่างๆ โดยไม่สนใจคนทำงาน ปีนขึ้นไปบนรถเครนกระโดดลงมาทับต่อด้วยการกระแทกตับโดยรถกอล์ฟซึ่งแม่งคุ้นเหลือเกินแต่ละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจ ทั้งคู่ยังนัวกันต่อจนหยดสุดท้ายโรมันเรนโดนล็อกกุญแจมือไว้กับเสาจนทำอะไรไม่ได้ เควินโอเว่นเข้ามาสาวหมัดอย่างเมามันและบันเทิงอเริงใจ ท่านหัวหน้าเผ่าเล็งเห็นความสำคัญในการเอาตัวรอด เลยสอดมือเข้าไปล้วงไข่เควินโอเว่นนอนกุมขมับไปพอเฮแมนมาช่วยท่านหัวหน้าเผ่าปลดกุญแจมือ และสุดท้ายโรมันเรนตามมาใส่กิโยตินชกจนเควินโอเว่นหลับไป ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ แมตช์ที่ 7 WrestleMania 37 โรมันเรน เอจ แดเนียลไบอัน เรื่องราวของแมตช์นี้ Rated R Superstar เอจเอาชนะ Royal Rumble และได้ท้าชิงแชมป์กับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรน ทั้งคู่คาดว่าจะเจอกันเดียวเดียวตัวตัวแต่หวังไม่เป็นอย่างหวังเพราะพี่หนวดยาวเขาแพะแดเนียลไบอันเปิดทางเข้ามาร่วมแมตช์ขอแจมด้วยอีกคนทำเอาทั้งโรมันเรนและเอจเซ็งไปตามๆกัน ตัวแมตช์โคตรสนุกแบบหยุดไม่อยู่ไม่มีเวลาให้หายใจเข้าพูดหายใจออกเพื่อหัดไม่มีเวลาให้ทำใจในช็อตมันๆเลยสักนิดเดียว ทั้ง 3 คนขึ้นมาอัดกันไม่หยุดทำอย่างกับไม่ได้ปล้ำมาตลอดทั้งปีทั้งที่ที่จริงมึงกระทืบกันอยู่ทุกวันในช่วงกลางแมตช์เจอูโซเข้ามาป่วนแต่ก็ด่วนจากไปด้วย DDT ของเอจแมตช์ดำเนินต่อไปอย่างดูเดือดเหลือรับประทาน ในช่วงท้ายเอจ Con-Chair-To เอาเก้าอี้ฟาดหัวแดเนียลไบอันนอนชักกระตุกดุกดิกไปกำลังหันมาจะฟาดหัวหัวหน้าเผ่าอีกคน แต่เจอูโซกลับมาจากขุมนรกเพื่อจะโดนกระทืบอีกครั้งแต่โรมันฉวยโอกาสจังหวะนี้spear และ Con-Chair-To ใส่เอจก่อนจะลากทั้งสองคนมากดพร้อมกันและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ แมตช์ที่ 8 SmackDown เมษายน ปี 2021 โรมันเรนเจอกับแดเนียลไบอัน เรื่องราวของแมตช์นี้คือพี่หนวดยาวเขาแพะของเราต้องการออกมาร้องขอโอกาสให้เพื่อนรักของเขาเซซาโรแต่ไปไปมาๆเจ้าตัวดันได้ชิงแชมป์ซะเอง ซึ่งข้อตกลงปรงใจในแมตช์นี้คือถ้าแพ้พี่แกจะต้องออกไปจาก WWE ตัวแมตช์โคตรดุอัดกันโคตรเดือดเพราะเสือกเป็นแมตช์สุดท้ายของแดเนียลไบอันพี่แกใส่หมด max แบบถวายหัวยอมเป็นผัวที่สู้จนตัวตาย มีอะไรงัดมาใช้หมดไม่สนใจว่าร่างกายจะเป็นยังไงในตอนนี้ ความเป็นตายไม่สำคัญเพราะพี่แกอยากได้แชมป์เส้นนี้เสียเหลือเกิน ท่านหัวหน้าเผ่าที่ปกติดูโหดร้ายแต่ตอนนี้กลายเป็นหมาหน้าหงอยเมื่อเจอพี่แพะแซะร่างกายด้วยท่าที่โคตรแรงท่านหัวหน้าเผ่าเกือบแพ้ให้กับเขาแพะที่สวยงาม แต่หาจังหวะกลับมาพลิกเกมแก้เผ็ดได้อย่างหล่อๆ เหมือนกับพร้อมบอกทุกคนว่ากูไม่ได้กระจอกนะเว้ย ตอนสุดท้ายโรมันเรนใส่กิโยตินจนพี่แพะสลบไปป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่ 9 WrestleMania Backlash ปี 2021 โรมันเรนเจอเซซาโร เรื่องราวของแมตช์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่พี่แพะพยายามผลักดันพี่โลนซ่าเซซาโรจนต้องออกไปจากสมาคม หลังจากนั้นดูเหมือนเซซาโรจะได้ขึ้นมาชิงแชมป์อย่างที่ทุกคนคาดหวัง แมตช์นี้ดำเนินไปด้วยชั้นเชิงของท่านหัวหน้าเผ่าเล่นงานแขนเซซาโรให้พิการตั้งแต่เริ่มจะยกจะสวนจะม้วนจะชกก็ยากไปหมด เซซาโรพยายามจะสู้ด้วยแขนข้างเดียวกับพละกำลังที่มี แม้จะเจ็บแขนแทบตายแต่ถ้ากูตายมึงก็ต้องตายไปด้วย แขนจะหักก็ช่างขอให้ได้งัดหน้าวัยรุ่นเอาไว้ก่อนโรมันเรนบอกว่าต่อยช้าๆหน่อยกูเจ็บไม่ทัน ถึงแม้แขนจะพิการแต่ใจยังสู้ งัดทุกอย่างเอามาสู้อย่างสุดตัว ตอนท้ายเซซาโรโดนกิโยตินเข้าไปคาคออยู่ แต่ก็ยังไม่วายพี่แกยกขึ้นมาฟาดอย่างไร้เหตุผล พละกำลังเหลือรับประทานยกได้ทุกงานจริงๆ แต่หลังจากที่โดนอัดมาจนแขนแทบหัก เซซาโรก็งัดมือโรมันเรนไม่ออกแล้วก็พ่ายแพ้ไป แมตช์ที่ 10 Battleground ปี 2016 โรมันเรนเจอกับดีนแอมโบสแล้วก็เซธโรลิน เรื่องราวของแมตช์นี้เริ่มต้นด้วยการที่เซธโรลินหายเจ็บกลับมา พี่แกกลับมาก็มาล่าแชมป์เอาชนะโรมันเรนจนได้กลายเป็นแชมป์ในที่สุด แต่ดีนแอมโบสก็มา cash in ที่หลังสร้างประวัติศาสตร์ว่าเดอะชิลเป็นแชมป์โลก 3 คนพร้อมกันในคืนเดียว แมตช์นี้เริ่มด้วยการลุมกระทืบเซธก่อนแบบไม่พูดไม่จาแมตช์นี้มีทั้งคนดีคนร้ายและคนบ้าอยู่ในแมตช์แมตช์เลยออกมาสนุกแบบสุดเหวี่ยง พวกเล่นอัดกันไม่หยุดไม่พักหายใจ แม่งมีหมดทั้ง2รุม1หรือ1รุม2พี่มหาเทพโรมันเรนก็เก่งชิบหายซัดหมดไม่สนลูกใครหันไปกระทืบคนนั้นทีคนนี้ที แต่สุดท้ายแลกท่าไม้ตายกันแจกแบบทั่วถึงจะจัดเซตใส่ Pedigree แต่ท่านมหาเทพยังทนได้ เลยหันกลับมาใส่ spear เซธโรลินจนแน่นิ่งไปกำลังจะกดแต่ดีนเสือกขึ้นมาใส่ Dirty Deeds ท่านมหาเทพ และกดนับ 3 ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ก็จบไปแล้วกับ 10 อันดับแมตช์ที่น่าสนใจของโรมันเรนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือใครมีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ